บ่งบอกถึงธรรมชาติ บ่งบอกถึง energy ต่างๆนะครับ สิ่งที่เราเจอด้านในนะครับก็จะมีตอนนี้นะครับ กล่องคาลิมบาของผมเครื่องดนตรีที่ผมสั่งมาจากแอป Shopee ที่ส่งตรงมาจากประเทศจีนก็มาถึงแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ตั้งแต่เริ่มการสั่งออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องพร้อมๆกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยจะสวยแค่ไหน มีอะไรแถมมาให้บ้าง สีสันหน้าตาและมี defect อะไรระหว่างการขนส่งหรือเปล่า เราจะมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการลงมือเปิดกล่องนะครับ เราจะมาดูลักษณะภายนอกของกล่องนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ มีโลโก้ แล้วก็ชื่อเครื่องดนตรีนะครับคาลิมบานะครับ แล้วก็จะมีรูปของกราฟิกนะครับ บ่งบอกถึงธรรมชาติ บ่งบอกถึง energy ต่างๆนะครับ ในรูปร่างของด้านหน้าของกล่องนะครับ เป็นภูเขา เป็นทะเล เป็นเมฆหมอก เป็นพระอาทิตย์นะครับ ดูสวยงามน่าใช้ energy รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับ ขนาดแค่กล่องเนาะ ส่วนด้านข้างของกล่องนะครับ ก็จะมีลักษณะเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับว่าเป็นคาลิมบาโมเดลไหนผลิตจากอะไรนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นลักษณะพื้นฐานโดยคร่าวๆนะครับ ของ packaging ของเครื่องดนตรีนะครับ นี่ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ โดยรอบๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังของกล่องนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับผม ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเปิดกล่องคาลิมบากล่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเปิดนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างแท้เดอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเจอด้านในนะครับ ก็จะมีซองพลาสติกนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าซองซองนี้เขาใส่อะไรมาให้เราบ้างนะครับ ก็จะเป็นซองซิปล็อกพลาสติกธรรมดานะครับผม ก็จะเปิดออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเทออกมาเลยนะครับ นี่ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เราก็จะมาดูทีละชิ้นกันนะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยเอาไว้ทำอะไรกันบ้างเอ่ยเนาะนี่หน้าตาของซองถุงนะครับ ก็ดูจับนุ่มสบายมือนี่นะครับ แล้วก็จะมีภาษา warning นะครับว่าไม่ต้องสนใจดีกว่านะเพื่อนๆ อันนี้มันก็จะเป็น warning ธรรมดาเกี่ยวกับว่าห้ามให้เด็ก ห้ามให้อยู่ใกล้มือเด็กนู่นนี่นั่นมันเป็นพิษเป็นภัยเนาะอ่าสิ่งที่เราได้มานะครับ ก็จะมีค้อนไว้สำหรับจูนเสียงนะครับสำหรับคาลิมบานะครับ ก็เป็นค้อนเล็กๆนะครับผม แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์โน้ตนะครับมีมันติดมาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็จะเอาออก ก็จะเป็นสติกเกอร์สำหรับติดติดแถบไทน์ของคาลิมบานะครับ มีสีแดงกับสีเขียว และตัวโน้ตนะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายสีสันนะครับ มีตัวโน้ตที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับบ่งบอกไว้นะครับผม และนอกจากนั้นก็จะมีตัวคู่มือการใช้งาน มีทั้งภาษาจีน มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัว anatomy ตัวส่วนประกอบของคาลิมบาว่าแต่ละส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม นี่ วิธีการเก็บรักษาก็จะมีเขียนไว้ทางด้านหลังนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีคู่มือสำหรับการเล่นเพลงก็จะยับหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็จะมีการใช้แอปในการจูนเสียงว่าทำยังไงเขาก็จะมีการแนะนำนะครับว่าแต่ละ สิบเจ็ด คีย์ ยี่สิบเอ็ด คีย์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับนู่นนี่นั่นอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ก็จะมีเพลงต่างๆ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเพลงตามนี้หรอกผมอ่านไม่ออกนะผมจะเล่นตาม YouTube เอานะครับ เป็นเพลงที่ผมชอบ แต่ก็เป็นเพลงง่ายๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดนะครับ เช็ดคาลิมบาของเรานะครับไว้ทำความสะอาด แล้วก็มีซองเก็บนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆซองของใยป่านหรือผ้ากระสอบป่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูก็ดูสวยดีน่ารักดีนะครับ นี่รูดได้แบบนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาแถมมาในกล่อง เดี๋ยวเรามาดูตัวคาลิมบาของเรากันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนมาแล้วครับ ขอเคลียร์พื้นที่ด้านข้างก่อนนะครับเพื่อนๆมามาแล้วครับคาลิมบาของเราขนาดเล็กน่ารักมากๆเลยนะครับ ผมสั่งซื้อเป็นตัว สิบเจ็ด คีย์นะครับ เป็น เสียง C นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับ ก็จะมีถุงของซิลิก้าเจลมาให้สองอันนะครับ อันนี้ก็วางไว้ไม่ได้เกี่ยวข้อง ข้างหลังก็จะมีการบล็อกนะครับ กันกระแทกมาเป็นฟองน้ำให้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อน นี่เรามาดูคาลิมบาของเราดีกว่า นี่ตื่นเต้นตื่นเต้น ความสวยงามมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง คือสิ่งที่ผมตัดสินใจซื้อคือผมชอบดีไซน์ของเขานะครับ ผมก็คงก็คงไม่ได้เลือกว่าเสียงเพราะไม่เพราะขนาดไหนนะครับ เพราะผมไม่ได้แบบว่า ช่ำชองหรือชำนาญในเรื่องของการเล่นดนตรีอะไรขนาดนั้นนะครับผม ผมก็จะเน้นดีไซน์เป็นหลักชอบลักษณะการออกแบบของเขานะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีการันตีด้วยว่าผ่าน คิว ซี แล้วก็ตัวของผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นของ Halulu นะครับ คาลิมบา แล้วก็ Serial Number ของเขาอยู่ทางด้านหลังนะครับ ดูตัวที่เพื่อนๆเห็นไฟด้านบนที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยมันก็จะมีความเงาเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปลาวาฬหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวแมงกะพรุนด้วยหนึ่งตัวอยู่ทางด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นเรซินครับเคลือบเงาสวยงามมากๆ แล้วก็ สิบเจ็ด คีย์บนไทยนี้ก็จะมีตัวเลขสลักไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับใครที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะผมสายตาไม่ดีเนี่ยผมก็จะใช้ ตัวสติกเกอร์โน้ตที่เขาแถมมาให้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูช้าๆชัดๆนะครับว่าความงามของเขาเนี่ยมันงามจริงๆ มันสวยจริงๆนะครับ ค่อยๆดูไปทีละด้านนะครับ อันนี้จะเป็นขอบด้านข้างนะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ของเรามันค่อนข้างที่จะมันนะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจับเนี่ยมันก็จะมีรอยนิ้วมือ รอยเปื้อน รอยไขมันจากการสัมผัสของเราได้นะครับ นี่ ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ จับพอเหมาะพอดีนะครับ ส่วนตัวท้ายก็จะเป็นอลูมิเนียมสีสันสวยงามออกสีเงินนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาลองดีดดูนะครับ เสียงก็เพราะดีนะครับ นี่ถูกใจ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  เนี่ยชอบเลยรักเลยนะครับ แต่ลักษณะเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่คาลิมบาตัวแรกของผมนะ นี่คือตัวที่สอง ตอนแรกที่ผมซื้อมานี่คืออีกตัวหนึ่งราคาร้อยกว่าบาท ตัวนี้ก็จะราคาประมาณเกือบ เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยก็คือกัดฟันซื้อ ตอนแรกคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเล่นไม่ได้ พอซื้อลองมา พอลองซื้อมาได้แล้ว รู้สึกว่าชอบนะครับ แล้วก็อยากจะเล่นอยากจะทำความรู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะฝึกสมองของตัวเองใน ในในลักษณะที่ตัวเองอายุเยอะขึ้น อยากจะบริหารสมองตัวเองให้แบบใช้ความจำหรือว่ามีการบริหารสมองในรูปแบบของการฝึกดนตรีนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อคาลิมบาเครื่องนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับ เป็นการเปิดกล่องคาลิมบานะครับสำหรับใครที่ชอบอยากจะลองเล่นคาลิมบาเนี่ยมี ข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เล่นในมือถือก่อนก็ได้ครับ หัดดีดหัดเล่นก่อน หรือใครไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบจริงหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถที่จะ เลือก ราคาที่บอกว่าจับต้องได้ราคาหลักร้อยก็มีนะครับ เสียงนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ เสียงดีเสียงเพราะเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ แต่ส่วนนี้แต่ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันของผมเอง ซึ่งผมจะ เก็บสะสมไว้เนาะเป็นของขวัญตัวเองให้กับปีใหม่นะครับ ปีนี้ปี สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งกำลังจะมาถึงก็เลยตัดสินใจซื้อของขวัญให้ตัวเองเป็นเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ ซึ่งการออกแบบเนี่ยมันบ่งบอกถึง energy หลายๆอย่าง มันดูน่าใช้และมันทำให้รู้สึกว่ามีพลังเนาะอยากจะเล่นอยากที่จะว่าผ่อนคลายเป็นการ ที่จะบอกว่าฝึกสมาธิฝึกจิตใจของตัวเองให้อยู่กับ เวลาปัจจุบันเนาะไม่คิดฟุ้งซ่านเพราะปกติเป็นคนคิดมากนะครับ ก็เลยคิดว่าการฝึกดนตรีการเล่นดนตรีนี่ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องนะครับ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยากจะซื้อคาลิมบาลักษณะแบบนี้หรือรุ่นนี้อยู่นะครับ นี่ก็คืออาจจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าฝีมือในการเล่นของผมเนี่ยพอใช้ได้หรือเปล่า เพิ่งเพิ่งหัดเล่นไม่ถึงอาทิตย์เองนะครับ อันนี้ใช้ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์กว่าเขาจะส่งมาจากต้นทางนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเรียบร้อย แต่ในระหว่างนั้นผมก็มีการเรียนรู้ ก็คือผมไม่ได้ จบดนตรีโดยตรงนะครับ ก็เล่นตามความถนัดของตนเอง แล้วก็เรียนรู้เองใน YouTube นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นคาลิมบากันคร่าวๆนะครับ ว่าเสียงเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้คือ ฝีมือผมเล่นนะครับ ก็คือเพิ่งหัดเล่นก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ยังไม่ได้ติดโน้ตมันก็จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ สายตาผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เล่นติดขัดบ้างผิดๆถูกๆตามภาษามือใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรีวิวคาลิมบาที่ผมได้สั่งซื้อมานะครับ แล้วก็เป็นสไตล์เพลงที่ผมเล่นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้สาระประโยชน์และความรู้สำหรับการเปิดกล่องคาลิมบาในวันนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ